กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าปฏิบัติการดับไฟป่าโดยตักน้ำจากอ่างเก็บน้ำบินเข้าไปดับไฟในพื้นที่ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังเกิดไฟป่าขึ้นสองจุดเมื่อวานนี้ขณะเดียวกันก็มีการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปดับทำให้สามารถควบคุมไฟได้แล้วแต่ว่าต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเกิดไฟป่าในหลายอำเภอค่ะเมื่อวานนี้ก็มีจุดความร้อนทั้งหมดเก้าจุดและช่วงระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็พบว่ามีจุดความร้อนสะสมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านไฟบางส่วนลามเกือบเข้าบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านท้ายเขื่อนหมู่สิบสามในอำเภอท่าปลาชาวบ้านต้องใช้สายยางฉีดน้ำดับไฟค่ะชาวบ้านก็บอกว่าระยะนี้เกิดไฟไหม้ป่าหลายจุดทั้งในป่าลึกและข้างถนนก็ทำให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องเร่งควบคุมไม่ให้ลุกลาม เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปางค่ะเจ้าหน้าที่เข้าดับไฟป่าต่อเนื่องหลังเกิดไฟไหม้ป่าในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้จังหวัดลำปางก็มีจุดความร้อนสิบเก้าจุดมากที่สุดก็อยู่ในอำเภอเกาะคาเจ็ดจุดรองลงมาก็คืออำเภอแจ้ห่มและอำเภอสบปราบอำเภอละสามจุดส่วนสาเหตุเกิดจากการลักลอบเผาป่าเพื่อล่าสัตว์และหาของป่าค่ะ ทางกรมควบคุม มลพิษก็รายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือสิบจังหวัด ที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะคะก็มีที่กำแพงเพชรตากนครสวรรค์พะเยาน่านพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และแพร่โดยค่าฝุ่นก็อยู่ในระดับสีส้มมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนค่ะ